เลยบัดนี้ ข้าไปเลยเด้อ
สวัสดีครับพี่น้อง มาหาบักหอยพี่น้องมาหาบักหอย ขี่เรือกันพี่น้อง เนี่ย ตาพาไปหาบักหอยพี่น้อง ให้เบิ่งพี่น้องเขาสิได้บักหอยหยังกัน วิวพี่น้องวิว สุดลูกหูลูกตา โอ้ย
ข้าก็เอาข้าวเดียว รถน้ำข้ามกระสอบ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ประสบการณ์ชีวิต <laughs> เทื่อหนึ่ง
อยู่บ้านเดียวกันหมอ
แม่น่ะ พี่น้องขี่เรือพี่น้องขี่เรือขี่เรือขี่เรือพี่น้องขี่เรือขี่เรืออุ้ย
เห็นบ่ล่ะตา
ที่นั่นมีต่างหาก
นั่นตัว
พัดจะไปกับงนปัดไปเลยงนเนาะ
ไปตัวมันน่ะนะเออ พี่น้อง
นั่งเก็บน้ำเรือเลยบ่คะตา
ไปผู้นั่งกันนั่งวัดหนักบ่ส่วนมากสิบ่ค่อยนั่งดอกมันไปยาก
อ๋อ
ไปฮอดแล้วก็โตนลงจากเหือเลย
แล้วก็ขึ้นเกี่ยวแล้วก็หาเก็บเอา
หายางเก็บเอาเลยบัด
พี่น้อง มาหาบัก
เออตามให้
แล้วลูกจักคนล่ะครับ
หอยพี่น้อง โอ้ยผมบ่มีลูกเลยตา
บ่
ผมบ่ทันมีครอบครัวเลย
เอาบ่แม่นผัวกับเมียบ่มานำกัน
บ่น้องผมไม่นี่
บ่
อืม
ว้ายบ่แม่นแน่เด้เข้าใจผิดเด้
พวกบ่มีเวียกไอ้นี่มาด้วยกันนี่
โอ้ย เห็นเสียตาไปก็ถามตาเนี่ย
ชื่อ หมดแล้วพี่น้อง
คือตาในบ้านเงี้ยนอยู่ซื้อศาลากลางบ้านลงไป
สุสลากลางบ้าน
บ่ตัวมัวเนาะบ่
บ่ถั่วน้ำนี่บ่สมหัวเด้
บ่ มันเขาบ่มาตกปลากันหมดตามันซีดเบ็ดเห็นไหม
เขาก็มาติดอยู่แถวนี้กัน
บ่ ออกนอกเลยพี่น้อง
แม่เบิ่งในเงาน้ำ
ฮะ แน่บ่เห็นดอกตาคือแน่บ่เห็นแต่แหนติ
อ๋อติดกู้อยู่
บ่ น้ำไปตาบ่เลิกกับลูกพี่แนมเห็นขี้ดินอยู่ไหม
แล้วแค่ไหนนี่ยังถึง
น้องบ่เห็นเด้อคือดินอยู่ด้วย
เออ <laughs>
เห็นแต่แหน่
ว่าแต่ ผัวกับเมียกันได้
บัวครับ พากันมาเลาะ ย่านผู้เฒ่าใส่ไปหว่านปุ๋ย
อะไร
อะไรนี่
หาเขาปลา
<laughs> หาข้าวปลาแทน
นั่งหัวน่ะแน่มึงน้ำเงาผือน่ะนะ
นะพี่น้อง บักหอยหาได้พี่น้อง
ใส่รถเดี๋ยวใส่อยู่
นี่นะ
ตอนนี้เราไป
นะพี่น้อง เรือหาปลากันพี่น้องโอ้หาบักหอย เดี๋ยวเบิ่งสิได้หลายสันได้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งไหม นี่พี่น้อง พี่น้องบักหอยเต็มกระสอบเลย
เทใส่บ่
นี่พี่เท
ตาเท่ ตาให้ ว่ายังว่าก่อนนี่กระสอบมันขาดแล้วมันยัง ได้
พี่น้อง
เก็บใส่คอยเก็บเล็บมือเห็นบ่ นี่ล่ะตัวนี้อันตราย
พี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
สีทอง
โอ้ยพี่น้องสีทอง
มันหอยสีทอง
นั่นน้องพี่น้อง นั่นพี่น้อง บักหอย
ตัวเมีย
ฮะ
ตัวเมีย
เอาบักหอยมาห่อนให้อะไรพี่น้อง แซ่ไว้ในถังพี่น้องเนี่ยว่าจะต้มมื้อแลง พี่น้องมีแต่บักหอยอ่อยต่อย เบิ่งสภาพด้วยพี่น้องกลับมาหอด มันคือกลับหนาวกลับได้ละ โอ้เหมือนแล้วเบิ่งพี่น้องสภาพหน้ามันทันได้อาบเป็นพี่น้องเบิ่ง เนื้อต้มพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งต้มอีกรอบนึงพี่น้อง